เรื่องประมาณเล่นในมือถือได้ไหม
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
มันไม่ใช่เกมในมือถือ
ครับมันเป็นเกมในคอมอะ
พี่โบ๊ทเมียคนที่สี่ <laughs> ไหน
มึง
ไม่ใช่หมายถึงพี่หมายถึงไอ้มิสเตอรีเนี่ยเขาเป็นเมียคนที่สี่ของไอ้นี่
มิสลีของกู ไอ้เต๋า นี่อะ
อุ้ยอุ้ยแม่งเอ้ยโดนงูรัดโอ้โห
เอ้ยโอ้โหโอ้แม่งรัวจัดเลยตัวแรงเอสเนี่ย โอ้ย
โอ้มันต้องอย่างนี้ เป็นแค่หัวจะมาสู้เมียได้ยังไง นี่มีใหญ่ยาวมาด้วยชอบไซโซ่
โอ้ยโอ้ยเฮีย
โอ้ยมันต้องเอาตัวใหม่ๆสู้กันนะมั้งเนี่ย
ใช่
ไปเลยพี่ใหญ่ยาวหมายถึงขนาดตัวแล้วเราปากสูง ต้องบอกก่อนเดี๋ยว
นี่อ่ะเฮ้ยเฮียไม่โดน
อุ้ยโดนงูอ่ะ
นี่อ่ะ โอบานายนอกใจไปหาซาเนมิ
<laughs>
<laughs> ว่าใช่ใช่ใช่
เออ มันก็ชอบไป